แถวนี้นะโอ้ยเปียรุดผมมาอยู่แถวนี้ผมจำ
ไปน้ำเหี่ยไปเลย
ตอนที่มันหลุดมือนะที่ผมผมสัมผัสได้ว่ามันหลุดมือ ผมก็งมหาอยู่ตอนนี้
ของสิ สื่อมาหาที่มันสิเห็น
แม่นว่าจากลึกกว่านี้
ออกห่างๆหน่อยสิคะลูก
แม่นว่าจากลึกกว่านี้
ก็ตอนที่ผม ตอนที่บอกว่าหลุดมือมันถึงประมาณนี้แหละที่รู้สึกว่าหลุดมือนะ ผมคิดว่ามันจะหลุดตอนผมรู้สึกตัวมั้งที่อาจจะก่อนผมก็หัว
ใช่บางทีเราไม่รู้มันหล่นตรงไหน
แต่ตอนรู้ตัวว่ามันหลุดอยู่ตรงนี้แหละแถวนี้แหละ